สวัสดีครับ มา วันนี้ไม่ได้มาขายปลานะครับ มาเก็บไหลแดงกันแล้ว กราบสวัสดีครับ ก็เริ่มต้นจากการเก็บไรแดง เพื่อทำมาเป็นหัวเชื้อนะครับ มองน้ำนี่เหมือนจะไม่มีไรเลยนะ <laughs> ส่วนมากมันอยู่ข้างใต้ครับ ก็เลยต้องเก็บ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 เข้าไป เก็บเข้าไป นั่นแหละครับ เก็บเพื่อเป็นหัวเชื้อก็สำหรับบ้านผม เก็บประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เพื่อเป็นหัวเชื้อแค่นั้นครับ นี่ครับที่เหลือก็ให้ปลากินครับ หัวเชื้อก็ใส่กระมัง แล้วเราก็มาทำน้ำเขียวเริ่มใหม่ครับ นี่นี่เตรียมส่วนผสมมีอะไรบ้างลำละเอียด กะเอา ปุ๋ยยูเรีย กะเอา ปุ๋ยสูตรเสมอ กะเอา ฟังมาหลายสูตรแล้ว มั่วเอาเหมือนเดิม อามิอามิ กะเอา มั่วเอาเหมือนเดิม โอเค รู้เรื่อง let's go ไปใส่น้ำครับ เพื่อหมักไว้สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่เลยนะ อ้าว ลืมใส่ปูนขาว ขาดไม่ได้ หมักครึ่งวันแล้วก็เท จบ